สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านบอม Racing Box นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งนะครับ Raptor 2 นะครับใน Toyota Revo นะครับมาหน้าร้านก็จัดของแถมให้ด้วยนะเพื่อนกรอบพรบไทเทเคลือบยางดำ1แกลลอน ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ตรงตะกร้าสีเหลืองนะครับ ได้ไหมโอเคกดครับอ่ะ พี่ลองเบิ้ลคันเร่งหน่อยมายังครับนี่ อ่ะโอเคมา คราวนี้พี่โหมดนะครับ การขับขี่จะมีแค่2ฟังก์ชันนี้เนาะพี่เคยใช้มายังรุ่นนี้เคยอยู่ใช่ไหมก็เดี๋ยวพี่ลองปรับอันนี้ดูปกติพี่ใช้โหมดไหนก่อนหน้านี้
เคยครับ ผมก็จะใช้
สปอร์ต
สปอร์ตกับตัวท้ายครับ
อ๋อโอเคอ่ะลองดูสปอร์ตพี่ อ่ะ เบาไหม
เบาเลยครับ
อ่ะโอเค อ่ะพี่จะตั้งโหมดไหนก่อนคราวนี้ เอาสปอร์ตเลยเนาะ
ครับ
โอเค แสดงว่าโหมดอื่นพี่ก็พอเล่นได้แล้วใช่ไหม
พอเล่นได้พี่
โอเคนั้น ผมไม่ต้องแนะนำแล้วล่ะนะครับโอเคคราวนี้พอพี่ตั้งเสร็จพี่ก็ออกตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
อยู่ในโหมดสปอร์ต
เอ้ยแล้วไอ้พวกโหมดล็อกรอบมันอยู่ตรงไหนพี่ลืมไปแล้ว
ล็อกรอบคือล็อกรอบแบบ มันไอตัวเนี้ยมันจะได้ล็อกรอบเหมือนล็อกรอบรถเครื่องเสียงนะพี่
ครับ
สมมุติเวลาที่พี่จะใช้งานพี่ก็กดโหมดสุดท้าย
ครับ
นี่ ไปเรื่อยๆ เห็นไหม
อ่า
แต่ถ้าพี่ขับมันใช้เป็น cruise control ได้นะ
ครับ
อ่ะสมมุติเราจะยกเลิกพี่แตะคันเร่งเบาๆทีนึงก็ได้เนี่ยมันก็ยกเลิกสมมุติตอนพี่ขับรถอยู่ พี่อยากใช้ cruise control พี่กดโหมดสุดท้ายมันจะขึ้นอันนี้ใช่ไหม
ครับ
พี่กดบวกเลยปุ๊บ พี่ยกขาจากคันเร่งเลยมันจะล็อกเลยแต่คราวนี้สมมุติรอบความเร็วมันยังไม่ได้ที่พี่ต้องการพี่ก็บวกเพิ่มไป
อ่า
ให้รอบมันขึ้นให้ความเร็วได้ที่พี่ต้องการแล้วพี่ก็ค้างไว้เลย
ครับ ครับ
สมมุติพี่เจอรถคันหน้าเบรก พี่แตะคันเร่งปึ๊บทีเดียว
ครับ
มันยกเลิกแล้วแล้วพี่ก็เหยียบเบรก
ครับ
นะครับก็คือโหมดสุดท้าย
อ่าโอเคครับ
เนี่ย เราจะตั้งรอบได้ เนี่ย ยกเลิกตรงนี้ก็ได้
ครับ
นะครับโอเคโหมดนี้แหละคราวนี้พี่ก็ใช้อยู่2โหมดนี้เอากลับไปปั๊บ โอเค
ครับ
คราวนี้ โหมดอื่นพี่ได้หมดนะ
ใช่ครับ
โอเคนะไม่ต้องแนะนำแล้วโอเคครับขอบคุณครับรีโว่ครับผม
ครับ